เบิ่ง บ่อ หอยเด้อ มื้อนี้พากับน้องพังมาอีกแล้วได้นี่มาเอาน้ำใส่สระอีกแล้วได้นี่ มาน้ำซ้ำใส่หอยอีกละ ฝนตกก็แห้งก็บ่เปียกพอที่มีน้ำยอด แต่ว่ามันมีเหลืออยู่บ่อทางลุ่มเห็นไข่อยู่ ทางเทิงนี่แห้ง ออกมาก กลับมาเบิดเลย เนี่ยแดงมันกินเบิดเลย นี่มานี่ อันนี้ไข่อยู่อันนี้ก็เหลือแต่ผักตบ แหน่แดงก็เบิดบ่อนนี่ หานี่ก็เบิด นี่เอามาใส่ใหม่นี่ เอามาแต่บ้านแล้วมาเทลงนี่อีกผักตบก็เอามาลงอีก ผักสะเดา สะเดาสะเดา เห็นอยู่เนาะ นี่จะไปหดอัน น้ำปล่อยน้ำใส่สระไว้นี่ว่าจะไปโยกกัน น้ำใส่ ต้นไม้ ทางลุ่มพุ่นละนี่ไปทางนั้นที่ไปข้างนั้น นี่กล้วยต้นนี้ตายอีหลีเพชรเลย นี่ โอ้ เป็นตาง บุยังอีหลี ตายแท้ๆเลยเพชรเลยต้นกล้วยต้นนี้ ต้องเป็นตายางให้นี่ ขออ่อนขอโทษบุละ เหี่ยวบุละ บุยังดอก ตายแท้ๆอันนี้กกมะเขือละครยังเหลือต้นหนึ่งไผ่แว่อยู่ ต้นนี้ได้ต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็ยังเหลืออยู่นี่ไม้สักกระแดงอยู่นี่ ต้นนี้ยังอยู่สองสามสุ่มอยู่ ต้นกล้วย ต้นมักนัด นี่ก็บักฮุ่ง นี่ สะเดา ต้นกล้วย ต้นดอกแคต้นนั้นเราตายสมเพชร นี่นะต้นดอกแคนะ ต้นอยู่ข้างหัวตัวมาปลูกใหม่นะ คือเห็นหน่อยเดียวหนึ่งวะที่ตายสมอง อ๋ออันนี้คือปืดนะสิ คือพังไปแบบนี้ มันเขามาไล่เอาเป็ด ฆ่าเป็ดไปกินสมองเป็ดบ่เห็นละ พอเห็นแล้วเป็ดก็ได้ แล้วมันเขามันไปแล้วบ่จักนี่ น้ำก็แห้งหลายๆ พังเลย มาจับโทรศัพท์ให้ย่าดู มาเปลี่ยนกันโยกแล้วนี่มาเอาโยกหดนี่อันนั้นปล่อยไว้หั่นละ มาหดซุ้มนี่จักหน่อยนี่ต้นไม้นี่ มันสิบ่เบิดบ่ พัง
ฝนมันก็ตกแล้วจะลดทำไม
สิบ่ได้ลอกไม้บ่ มันท่ายโดนแล้วได้นี่ เอาคันมันสิเบิดแล้วลอกเด้อ ลอกเอาเด้อ
อะไร
นี่นะย่ามัน